แม่ ฉันบอกแล้วไงว่าของพวกนั้นนะฉันไม่ได้ต้องการ แม่รีบกลับไปเลยนะ พี่โกไม่อยู่
ไม่ต้องไม่ไล่แม่หรอกแม่กลับเองได้
แม่
เอาลูกกลับมาแล้วเหรอ
แม่มาได้ไงครับ
วันนี้วันปีใหม่แม่เลยทำขนมที่ลูกชอบมาให้
ขนมที่แม่ทำมา ฉันก็รับไว้แล้วไง
แม่ครับวันเนี้ยเป็นวันปีใหม่ตรงกับวันเกิดแม่พอดี งั้นวันนี้เรามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ
นี่คุณ วันนี้พ่อแม่ฉันมาหานะ คุณไม่รู้หรอ
รู้
แล้วที่คุณทำอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
แต่ไหนๆพ่อแม่ผมก็มาแล้วเรากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ดีกว่าหรอ
คุณดูสภาพแม่คุณสิ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมานั่งโต๊ะรวมกันน่ะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงทำไมแม่ผมจะร่วมกินข้าวโต๊ะเดียวกับเราไม่ได้
แต่งตัวสกปรกขนาดเนี้ย ต่างกับพ่อแม่ฉันที่ทำงานในเมือง แต่งตัวดูดีมีการศึกษา
แต่แม่ผมอุตส่าห์มาตั้งไกลนะแล้วเขาก็ทำขนมที่เธอชอบมาให้ด้วยเธอได้ขนมแล้วเธอจะไล่แม่กลับแบบนี้มันสมควรแล้วหรอ
ไม่เป็นไรหรอกลูกงั้นแม่กลับก่อนก็ได้
แม่ครับแม่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอยู่กินข้าวด้วยกันที่นี่แหละครับ
ไม่ได้ คุณกล้าจะขัดคำสั่งฉันเหรอ
พอเถอะผมไม่อยากเถียงกับคุณแล้วเดี๋ยวผมพาแม่ไปกินข้าวข้างนอก
คุณคิดให้ดีนะ เลือกเอาว่าจะพาแม่ไปฉลอง หรือจะอยู่กับฉันที่นี่
ผมคิดดีแล้วผมจะไปกินข้าวกับแม่
เดี๋ยวโก ไม่เป็นไรหรอกลูกงั้นก็อยู่ฉลองกับชบาเถอะ ขนมที่แม่ทำก็ให้แล้วงั้นแม่กลับก่อนนะ
แม่ครับ แม่
พี่โก จะไปล้างแม่ไว้ทำไมแม่จะไปก็ให้แม่ไปสิ
คุณ ผมว่าคุณควรมีจิตสำนึกหน่อยนะแม่ผมอุตส่าห์มาตั้งไกลทำขนมที่คุณชอบมาให้แต่คุณกลับไล่แม่กลับแบบนี้เหรอ
ของที่แม่คุณทำมา ฉันก็รับไปแล้วไง
แต่คุณรับของแล้วไล่แม่กลับคุณทำแบบนี้ได้ยังไงชวนแม่กินข้าวสักมื้อไม่ได้เหรอ
ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้อ่ะ คุณดูสารรูปแม่คุณดิ จะให้มานั่งกินข้าวกับครอบครัวฉันได้ยังไง ก็รู้เดี๋ยวว่ารังเกียจอ่ะ
พอ ถ้าพ่อแม่ผมคิดแบบนั้นจริงอะผมขอให้ร่วมโต๊ะด้วย เพราะผมคิดว่าความคิดของพวกเขามันต่ำช้าและสกปรกกว่าเสื้อผ้าที่แม่ผมใส่
พี่โก
แม่ครับ
อ้าวโกแกจะตามแม่มาทำไมไปฉลองกับเมียแกเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมคิดไว้แล้วว่าจะไปกินข้าวกับแม่ก่อนแล้วค่อยกลับไปหาพวกเขา
ขอบคุณนะที่ยังเห็นความสำคัญของแม่
งั้นเราไปกินข้าวกันเถอะครับ
อ่า นี่ขนมอะไรอะอร่อยจังเลย
ชบาชอบกินเหรอลูก งั้นเดี๋ยวแม่จะทำไปให้กินบ่อยๆนะ
ขอบคุณนะคะ แม่คะ
นี่เธอจะมาทำไมอีก เมื่อกี้เธอยังดูถูกดูแคลนฉันอยู่เลยนะ ไม่มีสัมมาคารวะ
หนูสำนึกผิดแล้ว หนูขอโทษนะคะแม่
แล้วนี่อะไร จะมาตบหัวและลูบหลังเหรอ ฉันรู้นะว่าพ่อแม่เธอสั่งสอนมาดี แต่คงเป็นสันดานของเธอเองอะที่ทำตัวแบบนี้ คนอย่างเธออะทำอะไรก็ไม่เจริญ เธอจะไปไหนก็ไปเลย เชิญไปกินข้าวครอบครัวสูงส่งของเธอเลย ฉันจะอยู่กับลูกชายของกันสองคน